Lightroom คลิปนี้นะฮะ คือโทนเกาหลีในประเทศไทย มาดูภาพ final ก่อนนะฮะ ภาพเซตนี้นะฮะ มาจากคลิป 200 600 ถ่ายคาเฟ่จะรอดไหม แล้วพอดีมีน้องคนนึงให้ผมช่วยสอน process โทนเซตนี้ ก็เลยเอามาเป็นโทนเกาหลีในคาเฟ่ไทย มาดูภาพ final กันนะฮะ อัลบั้มนี้นะฮะ ผมใช้กล้อง Sony A7 Mark IV นะครับ ติดเลนส์ FE 200 600 f 5.6 ถึง 6.3 G OIS ภาพที่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ โทนมันประมาณนี้นะครับ ใส ๆ ช่วงเวลาที่ผมเลือกถ่ายนะครับ คือช่วงเวลาบ่าย3โมง เพื่อให้ได้แสงสีขาวถึงจะร้อน แต่ก็มันไม่มีทางเลือกครับ ถ้าคุณถ่ายเลยไปกว่านั้นไปสัก4โมงครึ่งอะไรเงี้ยโอเค มันจะไม่ร้อน แต่ว่าแสงมันจะไม่เป็นสีขาวเหมือนตอนบ่าย3โมงนะ condition ครบหมดแล้วมาเริ่ม process กันเลยดีกว่า ภาพที่ผมใช้ตั้งต้นนะฮะคือภาพนี้ถ่ายตอนบ่าย2:47นะฮะ ให้เห็นเลยว่ามันถ่ายช่วงเวลานั้นมันจะได้แสงประมาณแบบขาวๆประมาณนี้นะครับ ตั้ง white balance เป็นแบบ Daylight มา process กัน ผมกดตัว D develop เข้าไป มาดูภาพ before กันนะครับ ผมกด reset ปุ๊บภาพออกมาเป็นแบบนี้ ตอนที่ถ่ายเนี่ย ผมตั้ง Creative Look หลังกล้องเนี่ย เป็นแบบ PT หรือ Portrait แต่ว่าพอมาดู RAW เนี่ย Adobe Lightroom เนี่ย มันจะอ่านโปรไฟล์ออกมาเป็น Adobe Color ซึ่งเริ่มต้นเลยเราต้องไปจัดการทำโปรไฟล์ให้ได้แบบหลังกล้องซะก่อน ผมก็ไปที่ Basic เปิดขึ้นมา แล้วมาตรงนี้ฮะ ตรงโปรไฟล์เห็นไหมมันจะอ่านเป็น Adobe Color ซึ่งตอนผมถ่ายผมตั้งเป็น Portrait หรือ PT ผมก็มากดตัวนี้ฮะ จุดๆ ตรงนี้ แล้วผมก็มาเลือกตรง Camera Matching เนี่ย ผมมาเลือกเป็น PT หรือ Portrait ไอ้ Camera Matching เนี่ย มันจะตามกล้องที่เราใช้นะครับ อย่างผมใช้ Sony A7 Mark IV เนี่ย มันจะเป็น Creative Look เพราะงั้นมันจะมีไอ้ตัวโปรไฟล์เนี่ย ที่เป็น PT หรือ Portrait ให้เลือก แต่ถ้าเกิดใช้รุ่นอื่นที่มันไม่ได้มี Creative Look เนี่ย มันก็จะไม่มีให้เลือกแบบนี้ โอเค ผมใช้ PT เนี่ยเป็นตัวตั้งในการ process เพราะว่ามันได้สี skin และความนุ่มนวลอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเซตเอาไว้หลังกล้อง แล้วมันต่อได้ง่ายนะครับโอเค ผมเลือก PT ไว้กด close เราจะมาเริ่มทำในส่วนของความมืดสว่างกันก่อน อย่างแรกเห็นเลยภาพนี้มันมืดนิดนึง ผมก็ต้องไปดันขึ้น ให้มันสว่างประมาณนี้เริ่มต้นนี้ก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นผมลดไฮไลท์ลงครับลดสุดเลย แล้วผมก็มาลด shadow ลงนิดนึง ให้มันเกิดความ contrast ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มาลด black ลงหน่อยนึงนี่ประมาณนี้แล้วก็ลด white ลงนิดนึง แล้วก็ตรง dehaze ตรงนี้นะฮะ ผมลากไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้ภาพมันสว่างใสขึ้น จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ และด้วยความที่มันเป็นโทนเกาหลีนะฮะ สไตล์งานของเกาหลีเนี่ยมันจะไม่เหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมันจะออกจืดๆ แต่เกาหลีเนี่ยมันจะมีความจัดจ้านของสีเพราะงั้นผมจะเพิ่ม saturation เข้ามาอีกนิดนึงนะครับราวๆประมาณนี้ แล้วก็เพิ่ม vibrance เข้าไปหน่อยนึงประมาณแบบนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะตรงนี้ โอเค ส่วนของ basic จบ ผมปิด basic ไป ส่วนถัดไป เกี่ยวกับความมืดสว่างอีกแล้ว Tone Curve เปิดขึ้นมา ผมกด Alternate แช่ แล้วคลิกลงไปที่จุดตัดทั้งหมด 3 จุดตรงนี้นะฮะ สิ่งที่ผมทำก็คือมาดันส่วนมืดขึ้น นิดเดียว นิดเดียวนะ ห้ามเยอะนะฮะ ห้ามให้มันเป็นฝ้าเยอะ นิดเดียวเลย แล้วก็มาลดส่วนสว่างสุดลง นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ แล้วก็มาดันตรงส่วนกลางขึ้นนิดเดียวนะครับ ห้ามเยอะนะฮะ นิดเดียวจริงๆนะ ไม่งั้นภาพมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ นิดเดียวจริง นี่ครับ เอาแค่ประมาณนี้นะ อย่าเยอะนะฮะ เนี่ยมันจะได้กราฟหน้าตาเป็นแบบนี้นิดเดียว แต่ว่ามีความแตกต่างนะ เปิดกับปิดเห็นไหม นิดนึงนี่ฮะ มันจะประมาณนี้นะครับ โอเค จบเรียบร้อยแล้ว Tone Curve ปิดไป ตัวถัดไป Camera Calibration นะ ตรง Shadow Tint เนี่ย ผมลากไปทางซ้ายให้มันติดเขียวในส่วนมืดเนี่ยลากไปประมาณ-17 เห็นไหมภาพมันจะติดเขียวๆนิดหนึ่งในส่วนมืด จากนั้นผมมาทำตรง Blue Primary ผมลากไปทางซ้าย-6แล้วก็บวก saturation 4ผมบอกเป็นตัวเลขไปเลยนะ แล้วก็ตรง Green Primary ผมลากไปทางขวา บวก 9 แล้วก็เพิ่ม saturation ด้วยบวก 6 ตรง Red Primary นะฮะ ผมจะมาโฟกัสที่สี skin แล้ว ตอนนี้หน้าติดชมพูไปนิดนึง ผมลากให้ติดเหลืองไปหน่อยนึงประมาณบวก 2 นิดนึงเนาะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็บวก saturation เข้าไปนิดนึง ประมาณบวก 12 ก็ไม่นิดนะ ก็ประมาณหนึ่ง มันจะได้สีประมาณแบบนี้นะครับ ลองปิดเปิด calibration ดูปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันเป็นโทนละ โอเค ผมปิด calibration ตัวถัดไป color grading เปิดขึ้นมา ตรงส่วน shadow นี่ผมกดตรง shadow ผมลากไปทางออกแดงๆ ส้มๆ ตรงนี้นะฮะ โดยตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ 347 และ saturation อยู่ที่ ประมาณ 16 เนี่ย มันจะได้ shadow ที่มัน นะ มันจะ อมสีส้มเข้าไป มันผสมกับเขียวเมื่อกี้ที่ผมลากตรง calibration เข้าไปนะครับ มันจะเป็นการผสมสี ผมใส่ shadow สีนี้เข้าไป เพื่อให้สีมันพอดีนะครับ จากนั้นผมไปที่ตรง mid tone ผมลากไปทางส้มนิดนึง ส้มออกเหลืองๆเนี่ย เพื่อให้แสงที่มันอาจจะดูติดฟ้าไปสักนิดเจือความอุ่นเข้าไป โดยตัวเลขที่ผมใช้อยู่ที่ 31 แล้วก็ saturation อยู่ที่ 9 ได้ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะลองปิดเปิดดู ปิด เปิด เห็นไหมฮะ มันจะเติมความอุ่นเข้าไป ประมาณนี้ เติมความอุ่น เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ส่วนของ color grading จบแล้วครับ ทำแค่นี้อัลบั้มนี้ แล้วผมก็ sync ไปที่ภาพอื่นๆ นะ เนี่ย ผมก็ sync ไปเลย ตึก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  ไปที่ภาพอื่นๆนะฮะ ส่วนภาพที่มีสีเขียว ผมก็จะเข้ามา customize เรื่องของสีเขียวนิดนึง ตรง HSL/color ตรงนี้นะฮะ ผมจะเข้ามา customize สีเขียวให้มันได้เขียวแบบ deep ๆหน่อย ผมก็ดันทาง hue เนี่ยไปทางเขียวอมน้ำเงินนะ ก็บวก 55 แล้วก็ลด saturation ลงเป็นลบ 55 นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ในกรณีที่ถ่ายไปแล้วไปเจอสีเขียวแบบนี้ ผมก็จะเข้ามา customize ประมาณนี้ จบเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะสนับสนุนได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ